หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยข้าวปั้นด้วยครับข้าวปั้นโดนเชือกมัดอยู่
ช่วยด้วย
โอเคครับทุกคนวันนี้เราจะไปส่งข้าวปั้นให้กลับคืนสู่อ้อมอกของคุณพ่อคุณแม่พ่อแม่ข้าวปั้นเป็นชาวป่าใช่ไหมครับ ใช่ใช่ใช่ไปกันครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ที่อยู่บ้านข้าวปั้นนะครับไปข้าวปั้นพร้อมแล้วข้างในพร้อมแล้วไปตอนนี้เรือมาแล้วครับเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันครับ เอาละครับแล้วนี่คือโซนบ้านของข้าวปั้นนะครับเราต้องเดินผ่านมุมกล้องแบบนี้เลยครับเจอกับสิ่งแปลกๆแบบนี้เลยครับ
เดี๋ยวบ้านผมมาแล้ว นี่ไง
โอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันครับเรือบ้านข้าวปั้นมาแล้วครับ ขึ้นเรือเลยครับเด็กๆนั่งแถวกลางเลยครับนั่งแถวกลาง โอเค ไปส่งข้าวปั้นกันครับ
ตะเหลียว
ไปบ้านกันครับ ไปบ้านเขาบ้านกัน
โอ้
เอ้
ย
ย
อุ้ยควันเขาบ้านต้องผ่านควันด้วยเหรอ เขาบ้านต้องผ่าน
อุ้ย ทุกคนเราเข้าไปในควันแล้ว
ต้องผ่านอุโมงค์นี้ด้วยเหรอ
ใช่บ้านข้าวปั้นต้องไปทางนี้
เอ้ย
โอ้ยเอ้ย
เขาบ้านทำ
โอ้ยข้าวปั้นทำไมบ้านเธอเป็นแบบนี้ล่ะ
บ้านอะไรบ้างเขาบ้านแบบ
มันมีคนมาจุดไฟแล้ว
เป็นหมอกควันเลยอะข้าวปั้นอุดจมูกไว้ทุกคนอุดจมูกไว้ ควันเยอะมากโอ้ควันแบบหนาแน่นมาก
บ้านจริงคือน้ำ
ออกแล้วออกแล้ว
เขาบ้านตอน
เอามือจุ่มไปล้างมือได้ไหม
เขาบ้าน
อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรอะ อุ้ย
เจอแล้ว
อุ้ยเสียงอะไรอะ
นี่ไงเพื่อนผม
เพื่อนข้าวปั้นเหรอ นี่เราเจอแล้วคนแรกเพื่อนของข้าวปั้นใช่ตอนเด็กๆข้าวปั้นชอบเล่นกับคนนี้แหละ
เข้ามาตกปลากันใช่ไหม
bye bye ไฮ ข้าวปั้นภาษาบ้านเธอพูดว่าไง
ที่โดย
ดีดอยนั่นดีดอยเพื่อนคนนั้นชื่ออะไร
ไม่รู้จำเพื่อนไม่ได้
อ้าวลืมชื่อเพื่อนแล้วโอ้ยข้าวปั้นข้าวปั้นอันนั้นเขาทำอะไรอ่ะ
ทำไมมาดาม
อุ้ยเขามีเสือด้วยเสือดำ เห็นเสือดำเปล่า
เฮ้ย มีเพื่อนจะเดินเสือดำ
ใช่ ข้าวปั้นลงไปช่วยไหมล่ะ
ไม่ลง
อ้าว
ลองกลับบ้านก่อนน่าหรอลิงที่เขาบ้านเลี้ยงไว้อ่ะ เฮ้ย
อันนั้นชื่อไอโดอันนี้ชื่อไอลี่
ไอโดไอลี่
อันนี้ข้าวปั้นเลี้ยงลิงไว้ครับทุกคน3 ตัว
ไอรันแล้วก็ไอโด
พ่อมีไอโดไอลี่ไอรันแล้วก็ไอลง
ไอโดไอดี
โอ้ยถึงแล้วอ่ะเห็นไหมบอกแล้วมันจะถึงเร็ว
ไอโด
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนบ้านของข้าวปั้นมีงูด้วย
ไอโด
ข้าวปั้นเลี้ยงงูด้วยเหรอ นกอะไรที่ไบร์ทกลัว
นกพินิแก
นกพินิแกน
แล้วเลี้ยงกงงูครับกงงู
ใช่ อันนี้กรงงูครับโอ้ยมันมีงูตัวจริงอยู่
ชื่ออะไรงูชื่ออะไร
งูตัวจริงนะงูเหลือม
อันนี้จริงเหรอข้าวปั้น
จริง
อุ้ยทุกคนเราเจองูตัวจริง
เนี่ย
อุ้ยดูแม่ดิ
คนดูไม่กินดิเฮ้ยมันจะแตกแล้ว
ดูแม่เก็บไปหลบหน่อย มันจะแตกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่เก็บ
จะแตก เฮ้ย
งูร่วงลงมาแล้ว เมื่อกี้เขาปิดไว้เมื่อกี้เขากลัวจริงทุกคน เพราะว่าอันนี้คืองูตัวจริง
ไหนงูบอม
ข้าวปั้นอันนี้อะไร
ที่แคมป์
อ๋อแคมป์
ว่ายน้ำมาแคมป์
อ๋อข้าวปั้นเคยอยู่ในนี้ปะ
อันนี้คือห้องน้ำ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรไม่รู้สิ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรไม่รู
ช้างเลี้ยง
้
เสียง
ช้างไว้
อุ้ย
โอ้ยช้างพ่นน้ำทุกคนช้างจะพ่นน้ำแล้ว พ่อไม่กลัวพ่นมาเลย ไม่เห็นพ่นเลย
แม่โดนหรือเปล่าแม่โดนหรือเปล่า
อุ้ยพ่นแล้ว
แม่ไม่พ้นแล้ว
โอ้โห บ้านข้าวปั้นเขาชอบกินปลากัน
ก็เลี้ยงไก่เลี้ยงหมาด้วย
เลี้ยงหมาด้วยเหรอ
อันนี้พี่น้องเหรอพี่น้องเหรอ
ยาอันนี้เอาหมามาปิ้ง
บ้านข้าวปั้นกินหมากันทุกคน ข้าวปั้นนี่ไงคนนี้เขาเป็นคนล่าสัตว์เขาถือมีดด้วย ไม่เก็บระวัง
เขามันบอกอย่าเพื่อนเราเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรอยู่บนโอ้ยงูงูงู
พ่นน้ำ
งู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  ทุกคนเราเจองู
แม่พ่นลมแม่พ่นลม
ตกใจทุกคน
เขาเรียกว่าอะไรอะงู
อันนี้ก็จะมี
อันนี้น้ำวนเหรอน้ำวนเหรอ
งูเหลือม
ไม่งูยักษ์เขาเรียกอะไรนะ
อนันคอนด้า
อนาคอนด้า
อันนี้น้ำวนเหรอ
เฮ้ยข้างหน้าทุกคนเตรียมตัวนะ ข้างหน้าจะเป็นน้ำตกที่สวยงามมาก
นี่ถึงแล้ว
โหน้ำตกอันนี้สวยอะข้าวปั้น เฮ้ยข้าวปั้นตัวอะไรมันออกมา
อันนี้
เฮ้ยมันมีเสียงด้วย
ขอสวัสดีเสียงสวัสดี
อันนี้เพื่อนเข้าบ้านใช่ไหมเพื่อน
เพื่อนข้าวปั้นเขาจะมีเพื่อนเป็นสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นหมูป่าบางครั้งข้าวปั้นเขาก็มีเพื่อนเป็นช้างเป็นมีเพื่อนเป็นอะไรอีกลิงใช่ เพราะว่าบ้านข้าวปั้นเนี่ยเขาอยู่กับธรรมชาติแล้ววันนี้เรายังไม่เจอคุณพ่อคุณแม่เลยนะ อุ้ยข้าวปั้น
อันนี้แรกเพื่อนเลี้ยงไว้
อันนี้แรดเหรอ
ได้
อ๋อนี่ไง แรดชอบกินแตงโมมีแตงโมติดหน่อของแรดเลยอะ
เดี๋ยวเพื่อนจะมา
อะไรนะ
เดี๋ยวเพื่อนจะมา
โอ้โหเพื่อนจะมาเอาหนอออกไป
อันนี้ใส่เลยนะ
ต่อไปเป็นอะไรอ่ะ
อันนี้สัญลักษณ์ของหมู่บ้านข้าวปั้นครับจะเป็นสีแบบนี้แหละ
โอ้ย ผมโดน
อะไรนะ
โอ้ยนะ
เฮ้ยทำไมบ้านเธอแบบมีอะไรกับดักน่ากลัว
พ่อผมโดนกับดัก
คุณ
พ่อผมโดนกับดัก
ใครโดนนะ
พ่อผ
พ่อข้าวปั้นทุกคนพ่อของข้าวปั้นห้อยหัวอยู่
ม
แล้วมีหมากินเนื้ออยู่ข้างล่างอ่ะ อ้าวหมาตัวเองเหรออ๋อนี่หมามาช่วย ตรงนี้อะไรครับเนี่ย
อันนั้นมันจะตก
ตรงนี้มียีราฟแล้วก็มีนก
อันนั้นมันจะพังแล้ว
พัง
ที่มันจะเป็นน้ำอ่ะมันจะพังแล้วมันจะถล่ม
หนูรู้ได้ไง
มันจะถล่มผมพ่อผมโทรมาแล้วพ่อผมบอกว่า มันจะถล่ม
จริงเหรอ ไอ้ที่เป็นถังน้ำมันจะถล่มลงมาเหรอ เอาละครับทุกคนเราคอยดูนะครับตอนนี้เรือเรากำลังล่องมาจนถึงถังน้ำแล้ว ข้างบนนี้มียีราฟด้วยทุกคน นี่ยีราฟยีราฟผ่านเรือเราแล้ว ทุกคนเตรียมตัวนะ ถังน้ำกำลังจะถล่มใส่หัวเรา
โอ๊ยถล่มแล้วเลย
โอ้ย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 มันเหมือนจะถล่มจริงเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยน้ำหยดใส่หัวพ่อแบงค์โอ้ยน้ำหยดน้ำหยดน้ำหยดโอ้ยเข้าบ้านเข้าบ้าน
ป้าอันนี้นะที่เขาปั้นเก็บไว้เหรอ ได้
โอ
เก็บไว้เอามาเป็นที่ระลึก
้ ยมันเอียงมากเลยอ่ะ มันเหมือนถล่มของจริงอ่ะ
เขานี้เขาเอาเขาอะไรมาทำอ่ะ
อันนี้คืองาช้างอุ้ยน้ำไหลจริงน้ำไหลจริงอันนี้คืองาช้างไหมกิฟ
เฮ้ยกอซิลล่า
เฮ้ย
อันนี้เพื่อนบ้านมาช่วยพ่อหน่อย
เฮ้ยทำไมเขาแต่งตัวแบบนี้อะครับบ้าน
เขาจะไปเขามีการแสดง
ทุกคนตอนนี้คือของจริงแล้วนะครับ การที่เราจะไปบ้านข้าวปั้นเราต้องเข้าถ้ำของคิงคอง
กอซิล่าพี่กอซิล่าแล้ว
มันคือคิงคองครับ
คิงคอง
ใช่ครับ
นู่นคิงคองจะต่อยเราแล้ว
นี่ครับคิงคอง อุ้ยคิงคองครับ
ไม่ตอนนี้ผมเลี้ยงไว้ไม่ต้องกลัว
อุ้ยเราเข้าถ้ำแล้วทุกคนเราอันนี้ต้องกลัวแล้วนะต้องกลัวจริงแล้วครับปั้น
ไฟเปิดไฟเปิดไฟ
เอาละครับตอนนี้เราต้องเปิดไฟแล้วนะครับ
เขาบอกว่าน่ากลัวมาก
ใช่ตรงนี้น่ากลัว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
เฮ้ยอันนี้ญาติ
ข้าวปั้นอันนี้เขาหาสมบัติกัน ไม้หักไม้หักไม้หัก ไม้หักครับทุกคนไม้หัก
เดี๋ยวนั้นเข้าไปก่อน ใช่
เฮ้ย
นี่สมบัติเต็มเลย
โอ้ยโอ้ยนี่ไงนี่ไง
อันนี้พ่อผมส่งของไปให้ ญาติ
โอ้ย
ไม่ต้องตกใจอันนี้ปืนที่ไปยิงกับกัมพูชามา
โอ้ยนี่ไงสมบัติสมบัติ
อันนี้สมบัติลงไปเอาได้เลย
สมบัติแวววับ
อุ้ยคุณตั้ม
โอ้มีทั้งแมงมุมมีทั้งค้างคาวเลยอ่ะ โอ้แมงมุมยักษ์ของจริงครับ ออกแล้วทุกคนเรากำลังจะออกจากถ้ำกันแล้ว
นู่น
น้ำน้ำน้ำ
น้ำหยดน้ำหยด แมมมอสตัวใหญ่มาก
มันกำลังจะ
แมงมอสตัวนี้ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วใช่ไหม
จริงๆมันสูญพันธุ์แล้วนะ
อ๋อแต่ที่บ้านข้าวปั้นยังมีอยู่
ผมมีเพื่อนเป็นปลาฉลามจระเข้แล้วก็เต่าแล้วก็นกอินทรี
โอ้โห
นกอินทรีลอยไปแล้ว
เต่ากำลังไข่อยู่เลยเหรอ
เต่ากำลังไข่
ทุกคนเต่ากำลังกกไข่ไข่เยอะมาก
อันนี้ม้านะ
ว่าไงครับบิง
พ่อระวังหัว
ทุกคนครับ
มันล่วงไปแล้ว
เหมือนตอนนี้เราจะเข้าถ้ำอีกแล้วนะ
อันล่วงไปแล้วแล้วก็ต่อมันใหม่
ข้าวปั้นแล้วเราใกล้จะถึงยัง ไกลมากเลยอะบ้านเธออะ
เขาบ้านไปอยู่เมืองมาหลาย
เฮ้ยทุกคนเงียบเงียบได้ยินเสียงอะไรไหม
อันนั้นผมเลี้ยงไว้เอง
ฟังเสียงสิฟังเสียง นั่น ไง
หมีพ่อ
โอ้ยนั่นไงนั่นไงเจอแล้วโอ้ยข้าวปั้นข้าวปั้นนี่ใครอะ
อันนี้ปู
ปู
นี่จระเข้
โอ้ยจุ้ยจระเข้อยู่นี่
อันนี้ผมเลี้ยงไว้เอง
จระเข้เลี้ยงไว้เหรอ อันนี้จระเข้เป็นเพื่อนเปล่า มันจะกัดเราเปล่า
ไม่กัด
จริงนะ โอ้ จระเข้ตัวใหญ่มาก
ไม่ หยุดเวลามาแล้ว มันขยับไปแล้ว
อุ้ยตรงลิ้นเขาเอ้ยอะไรอยู่ในปากเขาอะ
คน
โอ้ขนาดหางยังใหญ่ขนาดนี้เลยอะ แล้วตอนนี้ถ้าเราดูตรงนี้เหมือนจระเข้กำลังจะจัดการคนที่อยู่บนเชือกนะ
มันมีคนจะตก อุ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรครับอันไหนครับ อันนี้คนป่าครับคนป่าขี่เต่า บรรพบุรุษของข้าวปั้นขี่เต่า
อันนี้เสียงเต่าเหรอ
เต่าเต็มเลยเนี่ยขี่เต่า เรากำลังล่องเรือตามหา คุณพ่อของข้าวปั้นนะครับ
ระวังศีรษะระวังศีรษะ
เราเข้ามาในป่าดิบชื้น
ระวังระวัง
ที่ลึกมากๆตอนนี้ใกล้จะถึงกับขอนไม้อันใหญ่แล้วแล้วก็จะเจอลิงบาบูลิงบาบูคือลิงที่ฉลาดมากๆนี่ไง
ลิง อุ้ย แล้วเขาจะมาฆ่าลิง
อ๋อเขาจะมาฆ่าลิงเหรอ
เอาไปกิน
โอ้นั่นไงลิงอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะครับเป็นมนุษย์คนป่ากำลังเป่าลูกดอกไปที่ตัวลิง นี่ไงลิงสองตัวใกล้จะถึงแล้วครับนี่ไงสัญลักษณ์ของบ้านข้าวปั้น
เฮ้ยพ่อดู
เป็นแบบนี้นี่เองตอนนี้เรามาถูกทางแล้วนะ
อะไรอ่ะ นั้นเขาทำอีก
เข้าถ้ำเหรอ อ๋อ
เขาทำไปหาแร่
โอเค
อ๋อนั้นเขาทำหาแร่
ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับเราจะเจอคุณพ่อแล้วก็ครอบครัวของข้าวปั้นแล้วอันนี้อะไรอ่ะลูกเสือลูกเสือลูกสิงโต
อันนี้ลูกเสือลูกเสือ อันนี้ดูก่อน
สิงโตเขาหั่นคอด้วยไหนบิง เออเจอสัญลักษณ์อีกแล้วบิง นี่เสือตัวใหญ่
อันนี้สิงโต
อ๋ออันนี้สิงโตใช่ไหม นกหัวขวานกำลังเจาะต้นไม้อยู่ทุกคน
แล้วก็นก
นี่นกหัวขวานคอยดูนะเขาจะตอกตอกตอกต้นไม้เพื่อให้ต้นไม้เป็นรูเอาไปทำเป็นรัง โอ้ หุยหุยหุยขึ้นมาแล้ว นี่ไงปลาฉลามที่เป็นเพื่อนข้าวปั้น อุ้ยดำลงไปแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับทุกคนและนี่คือจุดสิ้นสุดนะครับของการล่องเรือที่นี่นะครับซาฟารีเวิลด์มีกิจกรรมล่องเรือชมธรรมชาติแบบนี้ด้วย
แล้วเรื่องนี้คือเรื่องที่ปลอมทั้งหมด
ระหว่างทาง จะเจอกับคนป่าที่เป็นหุ่นเรื่องนี้เป็นเรื่องปลอมทั้งหมดเป็นละครสั้นของพวกเราใช่เป็นหนังสั้นของพวกเรา
ที่ข้าวปั้นเป็น
ละครคุณธรรม ละครตลก เอ้ยถูกแล้ว
ลบเรือ
ที่เอาไว้ให้น้องๆติดตามรับชมนะครับที่นี่ซาฟารีเวิลด์อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับมาตามหาบ้านของข้าวปั้นกัน โอเคไหมครับข้าวปั้นงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบริ้งค์ไบรท์ด้วยนะบ๊ายบาย